สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมเฟนนี่ตะมูตะมีนะครับมากับน้องแพ้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เขาจะมาเล่นเกมเป่ายิ้งฉุบนะครับผมว่าผู้ใดจะแพ้จะชนะนะครับ ผู้ใดแพ้ถือเขียนหนานะครับผมโดยนี่ครับลิปสติกอันนี้นะครับผม น้องแพ้วเตรียมมาเรียบร้อยครับกะว่าจะมาท่าหนาผมมาคักแล้วมื้อนี้ มาครับผมเอา <laughs> ไปดูกันครับ มาเริ่มกันเลยครับผมอุ๊ย อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นชนะครับผมตาแล้วชนะแล้ว
เอาสีอะไรก็ได้
เอามันควรมีทาง ฮะ ถอดผิดทางครับ
หมุนตรงนี้เอาว่าต้องหมุนตรงนี้ เดี๋ยว
เอา มันต้องใส่เอาอันนี้มันเป็นแบบ
มันเป็นแบบเดี๋ยวมันทางนี้เปิดทางนี้ทางนี้ เดี๋ยว
เอามาต้องรับผิดชอบ เร็ว เร็วเร็ว
เขียนเลยพี่เอา
เดี๋ยว
นี่เลย เออได้แล้ว แต่เฟซเปิดได้แล้ว
เดี๋ยว อย่านะเชื่อ เร็ว
เอาปากไงวะ
บอกได้เจ้าของแพ้เรา เร็วเร็วเจ้าหาอยู่นะ
เอาแค่ห้ามยกมือเด้
เอา
เล่นกติกาแบบคือแบบห้ามขี่แล้วห้ามยกมือขึ้น
ตาต่อมา นี่ชนะอีกแล้ว อีกนะครับ
เดี๋ยวสิแต่
เร็ว เพิ่งไหนกัน นี่นะครับคนแพ้
เอาสีนี่
ยึด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ขอโทษ เริ่มเล่นได้
นี่ ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้ว
ว้าว ว้า ว้า เราแล้ว
เอา
มาลิน
นี่ ชนะอีกแล้วครับชนะอีกแล้ว
แพ้ แพ้มีแต่แพ้อะ
พี่แพลวสอง
ไม่ดี อย่าหัว เดี๋ยว
แล้วแม่เราสี
เป็นโจ๊กเกอร์
แม่ทำหน้า
มา ทำได้ว่า
ยึบ
ชนะอีกแล้ว
อะไรวะพี่แพรว พี่แพรวตั้งสติดีๆดิ
ชนะพี่ต้องคิดในสมอง พี่โง่
เดี๋ยว
โง่โง่โง่